สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทำหาทำมาหากินสักเล็กน้อย สำหรับเพื่อนๆที่บอกว่ามีสายพันธุ์แบ่งไหม นะครับ วันนี้ผมจะทำตัวเมียก่อนนะครับ ถ้าท่านใดสนใจ นะครับ ค่อยทักมานะครับ ตามเบอร์ที่ผมใส่ไว้นั่นแหละเนาะค่อยทักมา เดี๋ยวผมจะแนะนำตัวแรกนะ ไก่เป็น พ่อไก่นี่เป็นเจ้าเมสซี่นะครับ ของสอนำโชคขาวการเกษตร ตัวนี้เสมอ สองแสนสองที่สนาม หนองกูดหนองกูดอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เมื่อปี ปีหกเจ็ดเนาะเสมอนะครับสี่สี่ยกวันนั้นก็ เป็นต่อนะครับ แต่ว่าเสมอไป ทีนี้ส่วนแม่พันธุ์เนี่ย แม่พันธุ์ก็จะเป็นสายของ เอ่อ เป็นลูกเป็นลูกเยียอีสานสอสนั่นฟาร์มเนาะ ส่วนแผลไก่ที่ผมดำเนินที่ผมทำอยู่ก็จะเป็นแผลตีคอนะครับ ตีคอล่าง ตีคอล่างขึ้นบนมันก็ไม่ล่างเท่าไหร่ มันก็ช่วงช่วงคอขึ้นมานะครับ ช่วงคอดันๆขึ้นมาก็จะมีแข้งหน้าบ้างนะครับ ที่เอามาแบ่งนี้ถ้า พี่น้องสนใจก็ติดต่อเข้ามาตามที่ เอ่อ ตาม เพจไอ้อะไรวะ ไลน์นะครับ กับเบอร์ที่ผมให้ไว้นะ เดี๋ยวเขาเดี๋ยวมาดูก่อนตัวแรก ถ้าใครชอบก็แคปไว้แล้วก็บอกมาได้เลย ตัวนี้นะครับเป็นลูกเจ้าเมสซี่ตัวแรกกระดูกใหญ่ ตัวเมียตัวนี้กระดูกใหญ่มากนะครับ อ่า ตัวเมียตัวนี้กระดูกใหญ่ได้ อายุอายุประมาณเจ็ดเดือนแล้วนะครับเจ็ดเดือนแล้วนะครับ ซึ่งตอนแรกอ่ะผมผม ว่าจะแบ่งให้พี่ประภาสแต่ผมก็ไม่กล้าถามแกเนาะเพราะว่ามันผ่านไปประมาณ สองสามอาทิตย์แล้วอ่ะผมเคยว่าจะแบ่งให้ท่านอ่ะ แต่ผมไม่กล้าแบ่งให้น่ะ มันนานไปแล้วทีนี้ตัวนี้เป็น ราคาอยู่ที่สองใบเทารวมส่งนะพี่น้อง ถ้าสนใจก็ทักมานะครับ นะครับ นะครับ นี่ครับ นะครับ ยาวหุ่นยาวนะครับ สวยเจ็ดเดือนกระดูกใหญ่ รับประกันว่ากระดูกใหญ่จริงนะครับ เนี่ย กระดูกใหญ่ แผลล่างนะครับ จับไม่สวยนะครับ กระดูกใหญ่ จับไม่สวยนะครับ นี่ครับ ที่ตัดปีกเพราะว่าผมกลัวเขาบินออกมาจากคอกนะครับ แล้วแล้วแล้วถูกสุนัขกิน นี่ครับ ปีก ปีกไม่มีแหว่งนะ ไม่มีโหว่ไม่มีอะไร ไม่มีปีกช่องนะ สวยงามปกติตัวนี้สวยมาก ตัวนี้สวยมากตัวนี้ตัวเมียตัวนี้สวยจริงๆเป็นพม่าที่สวยงามมากแล้วก็ดูกใหญ่ด้วย ของผมมีสายเลือดโกเซมด้วยแต่ว่าเราก็ไม่อยากโฆษณาเนาะทุกคนก็ต้องมีนะครับ บ้านไหนก็ต้องมีติดสายท่านโกเซมท่านสอไก่ท่านดีจริง กระดูกใหญ่นะครับจิตใจดีจริงแล้วก็ติดตัวนี้เป็นลูก ลูกสาวของเยอีสานก็ชั้นหลานแล้วแหละ นะครับตัวแรกนะครับ ตัวที่สองนะครับตัวนี้อายุเจ็ดเดือนเช่นกันคอกเดียวกันโอ้โอ้ลูก แต่ตัวนี้ จะลักษณะใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นะครับตัวนี้ใหญ่สุดโอ้ ใหญ่สุดนะครับใหญ่สุด นะครับดูหน้าตา เขาดิ้นหน่อย นี่ ครับ ตัวนี้เดือดูแข้ง นะครับ <laughs> ผมตัดปีกทุกตัวนะครับเพราะว่าผมกลัวเขาบินออกมาแล้วหมากิน สุนัขเอาไปกินนะครับนี่แข้งนะครับ สวยนะครับตัวนี้ใหญ่โงเห้งดีด้วย ไก่นะและเวลาเราเลือกนะโงเห้งดีช่วงยาวนะครับ โงเห้งดีแต่เขาเขาผมไม่เคยจับเขานะ ตัวนี้จะสวย สวยมาก โงเห้งดีมากตัวนี้ใหญ่ ยาวสวย สวยมาก อ้าว ไปลูกเออมานี่อ่ะ ตกใจหมดเลย ดูอย่าเพิ่งจับให้ครบก่อน นี่ ตัวนี้ก็เป็นน้องมาอีกหน่อย ประมาณห้าเดือนตัวนี้เป็นน้องหน่อย ประมาณห้าเดือน แต่ความสวยไม่แพ้กัน ดูหัวเขาหน้าตาเขาดุมาก ถ้าไม่สวยรับประกัน คืนเงินนะครับถ้าไม่สวยรับประกันคืนเงิน เออเออเออ ช่วงยาวนะครับช่วงยาว คู่เขาคู่เกิดเขาจะเป็นเยีย ชุดนี้เป็นชุดที่สองนะครับ แม่เดียวกันคู่เกิดเขาตัวนี้จะเป็นเยีย นะครับ สูงยาวสวย นะครับดูแข้งเขา พวกนี้กระดูกใหญ่นะครับไก่ส่วนมากที่เราเน้นอ่ะเน้นกระดูกใหญ่แล้วก็แผลตีนะครับ ยาวด้วยตัวยาวด้วยนะครับ ตัวนี้จะเล็กกว่าหน่อย ผมเปิดแค่ สิบห้าใบแดงพอรวมส่งนะ ตัวนี้ก็อายุเท่ากันนะครับ ข้อที่สอง นะครับ ไล่เลี่ยกัน แต่สองตัวแรกน่ะไข่ไปแล้ว แต่ตัวนี้ออกหน้าดำนะขวานฟ้าหน้าดำแต่ผมยอมรับว่าตัวนี้ กระดูกใหญ่มาก เหมือนตัวผู้เลย โอ้ดูอะ
หน้าดำ
ดูแข้งของเธอ สาวน้อย สาวน้อยเธออยู่นิ่งๆอือหือสาวน้อยคนนี้ นี่ดูแข้งของสาวน้อยตัวนี้ เห็นไหม พี่น้อง
พ่อทำไมเขาหน้านำจังเลยอะหน้าดำ
เพื่อนๆอืม ขวานฟ้าหน้าดำ
<laughs>
ตัวนี้ สวยมาก ถ้าไม่สวยไม่กล้าแบ่งหรอก เพื่อนๆ เสียชื่อหมด แต่ก็ไม่มีชื่อนะ เพราะว่าไม่ใช่คนดังคนปกตินี่แหละ แต่เราก็อยากแบ่งของดีให้ เดี๋ยวก็หาว่ากักให้ดีๆไปเลย มันก็สวยที่สุดเลยถึงขายอ่ะ ตัวโอ้ถึงแบ่ง ตัวไม่สวยก็เก็บไว้เอง แต่เขาสวยจริงๆนะ ตัวนี้ สิบห้าใบแดงรวมส่ง ตัวนี้อยากเก็บไว้เหมือนกันนะ จริงๆว่าจะเปิดสัก ยี่สิบใบแดงเลยนะ เสียดาย ตัวนี้สวยมากนะครับ แผลคอเนาะ ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจนะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่ไม่แบ่ง แต่เราผมก็แบ่งแต่ตัวสวยๆนั่นแหละ เพื่อนๆอุตส่าห์ติดตามเราตั้งเยอะ เราก็ต้องให้ ให้ของดีเนาะ ถ้า ให้ของไม่ดี ใครเขาก็ จะ มาติดตามอีก ทุกคนแบบว่าให้ความสนใจเนาะเราก็ต้องให้ของดีไปนะครับ แม่ไก่นำเข้ามาเพื่อนอ่ะ ผมนำเข้ามาก็โดยปกติแล้วมีแต่ สิบใบเทาขึ้นไก่เขาสายดีนะครับ แต่ถ้าชอบก็ตามนี้แหละ นะครับ หมดแล้วผมก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรแล้วคลิปผมมันเปิดรายได้ได้ แต่ผมยังยังไม่ได้ทำเนาะผมก็ยัง ไม่อยากที่จะเปิดรายได้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน พี่น้องเข้ามาผมก็ดีใจมากแล้วเดี๋ยวผมเอาไก่ไปเก็บก่อนมันหลุดไปแล้ว <laughs> ครับสวัสดีนี้สวัสดีครับชอบก็ทักมานะครับสวัสดีครับ